ครับ เดี๋ยวจะพาชำต้นหม่อนนะครับ วิธีก็ไม่ยากครับ หาขี้งัวครับ ขี้งัวแห้งครับ เป็นปุ๋ยครับ แล้วก็เอามาผสมน้ำ แล้วก็ผสมดิน ขุดบ่อลงไปสักนิดหนึ่งครับ ถ้ามันไม่มีเยอะก็ขุดบ่อเล็กๆ ครับ เดี๋ยวคุณป้าก็จะชำให้ดูครับ คุณป้าก็จะดูตาดูความ ไม่รู้ป้า มันดูยังไงตามันอะ ไหน อ๋อ ตามันซันขึ้นครับ เข้าใจนะครับ คำว่าซันขึ้น ตามันจะขึ้นบน ชี้ขึ้นข้างบนครับ นี่ครับ ชำไว้อย่างนี้ครับ เที่ยวก่อนก็ชำไว้แล้วครับ เดือนกว่าๆ ครับเนี่ยขึ้นงามมากครับ อันนี้ผมได้สายพันธุ์ใหม่มา สายพันธุ์ใบใหญ่มากครับ นี่ครับ ก็อาศัยคนมือเย็นๆ หน่อยครับ คนโบร่ำโบราณเรานี่แหละครับ ก็คือความเชื่อครับ เป็นความเชื่อนะครับ มือเย็นครับ สองสาวเนี่ยมือเย็นมาก ปลูกอะไรก็งามครับ แล้วก็รอไปอีกประมาณ 1 เดือนกว่าๆ ครับ เดี๋ยวมันก็จะออกดอกครับ เอ้ย ไม่ใช่ออกดอกครับ ใบโผล่ นี่ครับ มันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ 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 มันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้พันธุ์เล็กครับ อันนี้พันธุ์เล็ก อันนี้พันธุ์เล็ก ที่ผมเอามานี่คือใบใหญ่
ทำไมเอามาน้อย
นี่ นี่ใบใหญ่ นี่ครับ โอเคครับ รอดูอีก 2 เดือนครับ ว่าผลงานของสองสาวนี้จะได้ผลขนาดไหนครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ